สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Gingerhair ARPG กันอีกครั้งครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่หลายคนทิ้งไว้นะครับในคลิปก่อนนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการสแปมฟาร์ม คอนเทนต์ Malignant นะครับสำหรับคนที่ยังไม่จบ quest เขียวนะ quest สุดท้ายเนี่ยนะครับที่มีชื่อว่า The Cold Heart True นะครับจะเป็น quest ที่เราสแปมฟาร์มได้คำถามที่ถามเข้ามาเยอะมากก็คือ ผม จบ quest นี้ไปแล้ว นะครับผมจะฟาร์มหัวใจขาวอย่างไร ผมจะ craft กุญแจไปตีบอสสีขาวใน World Tier 4อย่างไร วันนี้นะครับเราจะมาเล่นให้ดูตั้งแต่ quest สุดท้าย ของ ซีซั่นนะครับ The Cold Heart True จบแล้วทำอะไรยังไงต่อนะครับสำหรับคนที่ จบไปแล้วก็ข้ามขั้นนี้ไปเลยนะครับขั้นที่ยังไม่จบหรือกำลังจะทำ quest เขียวนะครับก็มาดูกันสำหรับไอ้ quest The Cold Heart True เนี่ยไม่มีอะไรยากนะครับ เราก็แค่ต้องเคลียร์ dungeon นี้แล้วก็ฆ่าบอส ที่ท้ายดันแค่นั้นเองนะครับ ระหว่างทางเราจะวิ่งผ่านไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องฆ่า monster เลยไปฆ่าตัวหน้าประตู ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องสู้เนาะ แต่อย่าลืมนะครับว่าการจบ quest นี้นะครับ The Cold Heart 2 ก็หมายความว่า ตัวละครนั้นของคุณนะแค่ตัวละครนั้นนะครับ จะไม่สามารถสแปมฟาร์ม Malignant Heart ได้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่จบคิดดีๆนะว่าอยากจบไหมนะครับ ส่วนคนที่จบแล้วเนาะไม่มีทางเลือก
The rock is shifting. I must wait a moment. Prepare the ritual. I'll handle the rest. I'm not ready yet. So am I. I must wait a moment.
Gabrithom Thiet hi Lot lo hi. Bith. Iklumuntir. Sim Ich Los Nolan.
I'm not ready yet.
I'm not ready yet.
แล้วเสร็จเราก็จะได้ Invoker of Varshan กับหัวใจสีดำหรือสีขาวที่แต่ละคนเรียกกันมานะครับ ตัวที่สำคัญเนี่ยคือ Invoker of Varshan นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ต่อไปแต่เราส่ง quest ก่อนนะก่อนจะทำขั้นนี้ได้คุณต้องส่ง quest มาแล้วนะครับ
Here.
เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่จบแล้วหรือคนที่กำลังจะจบนะสมมุติว่าในวันหนึ่งนะครับ มันแก้เนี่ยนะครับ คุณก็ต้องตามไปส่ง quest นะครับ กับตัวของ Command ที่หน้า dungeon นะที่รถเข็นมันอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาพิมพ์เขียวนะครับของกุญแจที่ใช้เล่นใน tier 3แล้วก็กุญแจที่ใช้เล่นใน tier 4กัน
I must wait a moment.
With Varshan destroyed, the Malignant will start to diminish, but that will take time. I only wanted to correct a mistake. You helped me, yes, but how could I confess to someone like you? You forget how people see you. They tell stories of you to frighten children. The church gossips like spinsters about you. Merchants sell things you've only touched. You are the Wanderer, and you inspire fear as much as awe. This is what you have become.
I'm not ready yet.
เรียบร้อยนะครับ จบ Quest The Merciful Fate นะครับ ได้ของมา Seal Cache of Liquor Recipe Invoker of Varshan สำคัญมากนะครับ แล้วก็ของหนึ่งอย่าง ตัว Recipe เนี้ยนะครับ หลายคนทิ้งหลายคนขายซึ่งนั่นพลาดนะ คุณต้องใช้ Recipe นี้นะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งคุณเรียนนะคุณ craft มันได้ละ นะครับ หลังจากนั้นครับ สิ่งที่อยากให้ทุกคนทำคือกด Teleport กลับไปที่โคฮชัต
Not while I'm in town.
นะครับไปคุยกับ World Tier Statue นะครับไม่ว่าจะอยู่ World Tier ไหนก็ตามนะครับให้คุณปรับไปอยู่ World Tier 1 หรือ 2 นะครับแล้วเมื่อคุณอยู่ใน World Tier 1 หรือ 2 แล้วเนี่ยนะครับให้นะหา dungeon ที่เป็น dungeon ใบไม้แบบนี้นะครับ มีคนบอกดันที่ถูกต้องมาแล้วนะครับ Raven Pit Den of the Blight Ravening Pit โอเค ขอบคุณสำหรับข้อมูล ดันเดียวทั้ง World Tier 2 3เลยปะคุณลิส เพราะฉะนั้นลืม part เมื่อกี้ไปนะครับ แต่ผมตัดให้แล้ว part เมื่อกี้นะ โอเค ขออภัย
I cannot do that here.
พอเจอดันที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็ mark ไว้ซะ แล้วก็วิ่งไป เหมือนเดิม อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ Invoker of Varshan นะครับ 1 อัน
I need
ติดตัวไว้ เพื่อ Blueprint นะ ไม่ใช่ Blueprint เด็กโทษที Recipe นะครับ ในการ craft Invoker ระดับต่อไปก็คือ Foul Invoker of Varshan นะครับ เพื่อใช้ลงใน World Tier 3ต่อ เข้ามาในดันแล้ว Objective ก็เหมือนเดิมนะครับ จบดัน เข้าไปที่ห้องบอสนะครับ ฆ่าบอส อย่างที่บอกห้องบอสมันจะไม่ได้หน้าตาเหมือนกับดันธรรมดาที่เราลงนะครับ ไม่ได้มี node กลมๆกลางๆ แล้วก็มีตัว Malignant อยู่ตรงกลางแบบนั้นนะครับ
I'm not ready.
Malignant Berserker 2 อัน เจอแล้วหนึ่ง
Ready yet.
ระหว่างตีก็หัวใจมันก็จะหล่นนะครับ อยากเก็บก็เก็บได้ตามสะดวกเลยนะครับ แต่วันนี้นะคลิปมันจะยาวมาก ผมขออนุญาตข้ามแล้วกัน เพื่อประหยัดเวลานะครับ
I'm not ready yet. I must wait a moment.
หลังจากจบ Objective Dungeon แล้วนะครับ นะ
I must wait
เจอ Healing Well เป็นสัญญาณที่ดี กดเปิดประตูซะนะครับ เข้าไปก็จะเจอกับ Varshan นะครับ
I'm not
Monstrous of Gold แล้วมันจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ Invoker of Varshan ไป 1 ตัว เวอร์ชันของ Varshan ที่เราจะเจอก็คือ Echo of Varshan นะครับ พอฆ่า Echo of Varshan ปุ๊บ ของ drop เยอะมาก สังเกตหนึ่งอย่างที่มันจะ drop นะครับ เป็นไอเทมสีขาวนะ ดูก่อนนะครับ ของ drop เยอะมาก แต่บางคนเนี่ย ข้าม part นี้ไปนะครับ แล้วสนใจแต่ของที่มีสีนะ ของที่เราต้องการคืออันนี้นะครับ Recipe Foul Invoker of Varshan นะครับ ได้มาจะเป็นกระดาษแบบนี้ คลิกขวาปึ้งนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไป วาร์ปกลับเมืองนะครับ ไปที่โต๊ะ Malignant นะครับ ง่ายสุดก็โควาชันแหละ เพราะเราต้องเปลี่ยน World Tier ต่อนะครับ ตอนนี้เราคลิกใช้ Recipe Foul Invoker of Varshan ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถ craft เจ้าตัวนี้ได้แล้ว นะครับ มันจะอยู่ใน Invoker นะครับ อันนี้นะครับ Foul Invoker of Varshan นะ ใช้ Sigil Powder แล้วก็ใช้ Invoker of Varshan ครับมา 1 อัน เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าเรามี 2 อัน เหมือนกันแทบทุกอย่างต่างกันแค่ชื่อนะครับ มันจะใช้สู้กับบอสใน World Tier 3 และถ้าข้อมูลที่ผมได้รับมาไม่ผิดนะครับบอสใน World Tier 3 ก็จะอยู่ที่ดันเดิม เปลี่ยนเป็น Nightmare เช็คว่า World Tier เปลี่ยนแล้ว cutscene หนึ่งครั้ง โอเค mark ไปที่ดันเดิม แต่อย่าลืมนะครับ เพื่อความชัวร์นะเผื่อ dungeon มันไม่รีข้าม world นะครับ ก็กด reset dungeon ด้วยนะครับถ้ามันรีก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่การไว้ดีกว่าต้องมาทำทีหลังนะครับ bug เยี่ยม นะครับ
Not while I'm in town.
ถ้าทำไม่ได้ต้องปิดเกมเปิดใหม่นะครับ อาจจะน่ารำคาญนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไร มีวิธีแก้ที่ง่ายกว่านั้น เดี๋ยวผมบอกว่าทำยังไง กระตุกเยี่ยม
I need time to do that. I need time to do that.
ดีแล้วนะครับ เหมือนเดิม โอเค Objective นะครับ ทั้ง 2 อย่าง จบดันสู้กับบอส ซึ่งบอสที่เราจะสู้ตัวต่อไปนะครับ ก็จะระดับสูงขึ้นไม่ใช่แค่ Echo of Varshan เหมือนเดิมละ นี่มันอ่านว่า Echo นะไม่ใช่แค่ Echo of Varshan อย่างเดียวละ
I must wait a moment. I'm not ready yet. I must wait a moment.
จบดันเหมือนเดิมนะครับ จบดันชีวิตยังไม่จบนะครับ ทางแยกมันจะมี 2 ทางนะ อีกทางหนึ่งมันจะพาเราไปที่ที่ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปนะครับจำไว้อย่างเดียวนะครับ Healing Well นะครับ คือตัวบ่งบอกว่าห้องบอสอยู่ที่ไหนนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องมีแค่ Outgrowth เดียวเท่านั้นนะครับ โดยใช้ Monstrous Outgrowth อันนี้นะครับ มันจะใช้ตัว Foul Invoker of Varshan ของเรานะครับ ปึ้ง หายไป เปิดสู้บอส เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร บอสก็จะเก่งขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องระวังถ้ามาเร็วนะ เป็นเวอร์ชัน Nightmare นะครับ เวอร์ชันเดียวกับชื่อโลกเลย
Not ready yet.
พอบอสตายเหมือนเดิมนะครับ ของที่เราต้องการสีขาวนะครับ ของที่เราต้องการสีขาว Recipe Tormented Invoker of Varshan นี่คืออันที่เราต้องใช้นะครับ Tormented Invoker of Varshan ก็จะสามารถ craft ได้กลับไปที่ Kyovashad เหมือนเดิม เตรียมตัวเพื่อขั้นตอนสุดท้ายที่คุณจะทำหลังจากนี้นะครับ นั่นก็คือการเริ่มฟาร์มแบบจริงจัง แน่นอนก่อนจะฟาร์มแบบจริงจังนะครับ ก่อนจะฟาร์ม Wrathful นะครับ หรือว่า node ของสีขาวได้ คุณก็จะต้อง มีTormented Invoker of Varshan ที่คุณเพิ่งไปเอาสูตร craft เมื่อกี้มาก่อนนะครับ อยู่ที่เดิม Malignant นะครับ Invoker Tormented Invoker of Varshan ใช้ Forgotten Soul 5 อัน ใช้ Fiend Rose 5 อัน 2 อย่างนี้นะครับ drop จากไหน drop จาก Helltide ทั้งคู่นะครับ Invoker of Varshan 1 อัน craft ปึ้งนะครับ เรามีแล้วนะ เอามาสัก 2 อัน ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ สิ่งต่อไปที่ต้องทำ กลับไปที่ World Tier 4 จริงๆ แล้วที่ World Tier ไหนเนี่ยมันก็มี Wrathful ให้เราเปิดทั้งนั้นนะครับ แต่ว่า เราจะฟาร์มที่ World Tier 4 นะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสให้มันเป็น Wrathful หรือว่าหัวใจสีดำหรือขาวที่เลเวลสูงนะครับสำหรับทีนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกลับไปดันเก่าแล้ว เพราะดันไหนก็จะมี กล่องไม่ใช่กล่องนะครับ เป็น node ให้เราเอากุญแจ Invoker เมื่อกี้ไปเปิดทั้งนั้น แต่ว่า นะครับผมจะกลับไปที่ดันเก่าเพื่อที่ว่าจะให้ดูว่าในดันนั้นเนี่ยนะครับ นอกจากบอสที่อยู่แล้วเนี่ยมันมี
Not
เจ้า node นะครับ Malignant Corruption อยู่ด้วยนะครับ
I need time to do that.
เหมือนเดิมนะครับ Clear Objective 2 อย่าง
Not ready yet. I'm not ready yet. I must wait a moment.
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ monster พวกนี้ก็ยังเป็น monster Malignant เพราะฉะนั้นเวลาเราฆ่ามันเนี่ยนะครับก็จะมี node หัวใจโผล่ขึ้นมานะครับให้เราสามารถเก็บได้นะคุณก็สามารถเก็บเพื่อเป็นการฟาร์มได้ใน1รอบเลยนะครับ คุณจะใช้กุญแจทั้งหมด1อันนะครับแล้วคุณจะได้หัวใจอย่างน้อยเนี่ยประมาณ3อันนะครับ
Must wait a moment.
เหมือนเดิมนะถ้ามาทางนี้บ่อน้ำนะครับก็จะเจอบอสบอสก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ยากที่สุดเท่าที่มันมีให้สู้แล้วก็คือ Tormented นะครับ ตัวเนี้ยนะครับก็จะใช้ กิ้งดิง เจ้า Tormented Invoker of Varshan ที่เราใช้นะครับและคำถามก็คือแล้ว Wrathful ล่ะครับมาจากไหนนะ Wrathful เนี่ย <laughs> ต้อง craft กล่องสุ่มเอานะครับ เมื่อกี้ผมลืม craft มาด้วยนะไม่เป็นไรนะครับ นี่คือวิธีการฟาร์มนะครับนี่คือวิธีการฟาร์ม กับเจ้าเวอร์ชันตัวนี้นะครับก็จะการันตีหัวใจเหมือนกันแต่ไม่การันตีว่าจะเป็น Wrathful นะครับไม่การันตีว่าจะเป็นสีขาว นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พอเราไปอีกห้องนึงเจอ node สีขาวเราจะยังเปิดไม่ได้นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมลืม craft มาเราได้ Cage Heart นะครับและนั่นคือเวลาเราฟาร์ม1กุญแจเราจะได้ Cage Heart ประมาณ3อันรวมไป2อันที่ผมไม่ได้เก็บมาเมื่อกี้ด้วยนะครับแต่คนที่อยากได้ Wrathful ก็ต้องเปิด Wrathful ถูกไหมและคำถามคือเราจะเอา Wrathful Invoker มาจากไหนใน Invoker เมื่อกี้มันไม่มีให้ craft วิธีการเดียวที่จะได้รับมาซึ่ง Wrathful Invoker ก็คือการกลับมาที่โควาชะ หรือเมืองไหนก็ได้ที่มีรถเข็น สะดวกสุดคือโควาชะ นะครับ และนั่นคือการฟาร์มแต่มันไม่ใช่การโฟกัสฟาร์มเพราะโฟกัสฟาร์มไม่ได้นะเราไม่สามารถบังคับว่ามันจะเป็นสีขาวตลอดเวลาได้บอสมันสุ่ม drop นะครับ drop แน่นอนอันนึงแต่สีอะไรไม่รู้ วิธีการการันตีสีขาวคือคุณต้องมี Wrathful Invoker เท่านั้นนะครับซึ่งเช็คสิ ไม่มีนะครับมี Devious นะครับมี Brutal มี Vicious แต่ไม่มี Wrathful Invoker นะครับทำอย่างไรถึงจะมีโอกาสได้ กล่องนี้เท่านั้นครับ Uncertain Invoker ในกล่องนี้จะมีโอกาสได้ Wrathful Invoker ได้เพราะฉะนั้นเราจะเปิดทั้งหมด 25 อันแล้วมาลองดูว่าจาก 25 เราจะได้ ขาดได้แค่ 20 นะครับเราจะได้สัก 1 Wrathful Invoker of Varshan เอ้ย Wrathful Invoker ไหมนะครับ Vicious Vicious Brutal Brutal Devious Brutal มองไม่ทันนะครับ Devious Wrathful ได้มาแล้ว1อันนะครับ1จาก20 สรุปว่าเราได้มาทั้งหมด 1 ใน 20 นะครับ ถ้าจะบอก rate ก็คือ 5% แต่ว่า sample size มันน้อยไปเนาะ วัดไม่ได้นะครับ วิธีการต่อไปเราจะกลับไปที่เขตบาดู นะครับ 5% โอกาสออกนะครับ ยากไหมยากอยู่นะ ยากอยู่ กล่องหนึ่งก็ใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะซะด้วย นะครับ พลาด ผมพลาด นะฮะต้องกลับไปดันนั้นนะ มันยังไม่รีไม่เป็นไรนะครับ แต่เราแค่ต้องวิ่งใหม่แค่นั้นเอง สำหรับ วิธีฟาร์ม แบบนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้บักดันแล้ว แต่สำหรับคนที่อยากได้สีขาวแน่ๆนะครับ
Do that here.
กุญแจเมื่อกี้ครับ ที่เราเพิ่งได้มา Wrathful Malignant Invoker อันนี้เป็นอันเดียวที่เปิดนะครับ หัวใจสีขาวได้นะเพราะฉะนั้นการได้มาซึ่งหัวใจสีขาวมันไม่ง่ายเลยนะครับ
Need more time.
ถามตัวเองว่า bug ฟาร์มดีกว่าไหม bug ฟาร์มไม่ได้ครับ จบ quest ไปแล้วทำอย่างไร จอยคนอื่นนะครับ ถ้าเราต้องใช้สีขาวนะ คำถามหนึ่งที่หลายคนยังไม่เคยถามตัวเองก็คือบิวที่คุณเล่นใช้สีขาวหรือเปล่า ซึ่งบางทีผมบอกได้เลยว่าไม่ใช้ อาจจะคิดว่าต้องใช้ แต่จริงๆไม่ต้องใช้หรอก นะแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ วิ่งผ่า monster ไป เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายบนขึ้นเข้าห้องบอสนะครับ คราวนี้เราจะเลี้ยว ขวาล่างบ้าง
I'm not ready yet.
ทุก dungeon นะครับที่เป็น dungeon ใบไม้แบบนี้นะครับ ก็จะมีไอ้ห้องเนี้ย แล้วพอคุณมี Wrathful Invoker นะครับ หรือ Wrathful Malignant Invoker ปุ๊บ จากเดิมที่คุณคุยได้แต่ node สีปกติคุณก็จะคุยกับ node สีขาวได้นะครับ และแน่นอนใน node สีขาวก็จะก่อให้เกิด monster ที่เป็น Malignant สีขาว แล้วพอคุณฆ่า monster ที่เป็น Malignant สีขาว คุณก็จะได้หัวใจ Caged Heart สีขาวเลเวลสุ่ม 5 เย่นะครับ และคลิปนี้ก็จบลงโดยเท่านี้นะครับ พลาด part ไหนนะครับ ย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปทำตามนะครับ หัวใจสีขาวอยู่แค่เอื้อมนะครับนะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ